จากโจทย์นะครับถ้าสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า มีจุดยอดทั้ง3อยู่บนเส้นรอบวงของวงกลม แล้วก็เส้นรอบวงยาว4พายหน่วยถามว่าสามเหลี่ยม ABC พื้นที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็วาดวงกลมไป แล้วจุดยอดมุมของ สามเหลี่ยมนะครับอยู่บนเส้นรอบวง แล้วก็ลากเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า เนี่ยด้านทุกด้านนะครับยาวเท่ากัน มุมทุกมุมนะครับก็เป็น60องศา อันนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมแนบในวงกลมก็ได้นะ แล้วโจทย์กำหนดเส้นรอบวงมาให้ ตรงนี้รู้เลยนะว่าต้องเอามาหารัศมีก่อนนะครับ สูตรความยาวเส้นรอบวงก็คือ2พาย r โจทย์กำหนดให้เท่ากับ4พาย เนี่ยเราก็หา r ออกมานะครับ ย้ายพายไปหารเนี่ยก็ตัดกัน ย้าย2ไปหารนะครับ4หารด้วย2ได้2พันรัศมี2หน่วย โดยปกตินะถ้าเรามีสามเหลี่ยมแนบในวงกลมนี้นะเราใส่จุดศูนย์กลางไปเลย รัศมีนะครับให้ลากจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดยอดมุมเนี่ยจุดไหนก็ได้นะเลือกสักจุดหนึ่ง แล้วให้มองฐานของสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นคอร์ด แล้วก็นึกถึงสมบัติวงกลมนะครับก็คือ ถ้าเรามีจุดศูนย์กลางนะ แล้วลากไปตั้งฉากกับคอร์ด จะแบ่งครึ่งคอร์ดนะครับ เพราะเหมือนกันตรงนี้นะให้เราลากจากจุดศูนย์กลางเนี่ยไปตั้งฉากกับด้านเนี่ยของสามเหลี่ยม ซึ่งก็คือคอร์ดนะครับเนี่ยตรงนี้จะแบ่งครึ่งคอร์ด แล้วก็มองตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก คราวนี้พิสูจน์นิดนึงก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับ ถ้าเราลากไปตั้งฉากกับคอร์ดฝั่งนี้ด้วย ก็จะแบ่งครึ่งคอร์ดเนี่ยฝั่งนี้ด้วย ตรงนี้ด้านตรงนี้ก็ด้านพอแบ่งครึ่งตรงนี้กับตรงนี้ก็เท่ากันนะครับเนี่ยด้านเท่ากัน ตรงนี้เป็นด้านร่วม เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปนี้จะเท่ากันทุกประการนะครับ แบบ ฉากด้านด้าน เราก็จำไปใช้เลยนะทีหลังถ้าเจอสามเหลี่ยมแนบในวงกลมเนี้ยแล้วเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเนี่ยสามเหลี่ยมตรงนี้เท่ากันทุกประการพิสูจน์เพื่อ เนี่ยเราจะได้แบ่งครึ่งมุมนะครับ เนี่ยมุมทั้งหมดคือมุม60เนี่ยทั้งหมด60ตอนถ้าแบ่งครึ่งนะครับก็จะเป็นมุม30เดี๋ยวขอลบอีกรูปนึงเลยนะ เพราะฉะนั้นจำภาพนี้แล้วกันครับถ้าไปเจอทีหลังนะสามเหลี่ยมแนบในวงกลมเนี่ยให้ลากเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก จะได้มุมนี้เป็นมุม30นะครับ แล้วก็มุมที่เหลือก็จะเป็น60เนี่ยมุมภายในรวมกัน180พออย่างนี้ปุ๊บก็นึกถึงอัตราส่วนใช่ไหมจำได้ใช่ไหมตรงข้ามมุม30นะครับเป็น1ตรงข้าม60เป็นรูท3ตรงข้ามฉากเป็น2จำอัตราส่วนไปด้วยนะ1รูท3 2ใช้สำหรับสามเหลี่ยมมุมฉากที่เป็นมุม30 60นะครับ คราวนี้รัศมีที่ได้มาคือ2หน่วยพอดีเลยครับตรงนี้รัศมี2หน่วย ก็แสดงว่าความยาวด้านตรงนี้ก็ใช้ได้เลยนะรูท3ความยาวตรงนี้1คราวนี้โจทย์ต้องการหาพื้นที่สามเหลี่ยม ABC สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่า ก็ย้ำเลยกันว่าทุกคนต้องจำได้นะครับ รูท3ส่วน4คูณ ด้านยกกำลังสอง จากคณิตด้านของสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือ ด้านนี้นะครับ ถ้าตรงนี้รูท3ตรงนี้ก็รูท3ด้วย เพราะฉะนั้นบวกกันนะครับก็เป็น2รูท3ไปแทนในสูตรนะรูท3ส่วน4คูณด้าน2รูท3ยกกำลังสองก็คูณซ้ำนะครับ2 2 4ไปตัดส่วน เหลือรูท3 3ตัวนะ รูท3คูณกันได้3 3ไปคูณรูท3ได้3รูท3เพราะข้อนี้ตอบ3รูท3ตารางหน่วยนะครับ